ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง กัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบในกฎแห่งกรรม ก็มาถึงช่วงที่ พระเจ้าทรงแสดงแก่สุภมานพ ในจุลกรรมวิภังคสูตรคือพระสูตรที่ว่าโดยการจำแนก กรรมสูตรเล็กนะฮะ ไม่ใช่สูตรใหญ่ เป็นการให้รายละเอียดในกรณีที่คนเราแตกต่างกันโดยกำเนิด เช่นว่าอายุสั้นอายุยืนมีโรคน้อยมีโรคมาก ผิวพรรณดีผิวพรรณทรามศักดามากศักดาน้อยอะไรแต่ไรเนี่ย ก็มาจนถึงจุดที่ เรียกว่า เกิดมามั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเกิดมายากจนขัดสน ข้อนี้ก็ทรงแสดงไว้ ว่าเป็นกระบวนการของกรรมเช่นเดียวกันโดยรับสั่งว่า บุคคลใดก็ตาม ที่ไม่ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อาศัย เครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ ก็หมายความว่าบุคคลที่ไม่ยินดีในทานนะครับ ในกรณีนี้พึงสังเกตนะว่า มันเป็นความรู้สึกที่กอบด้วยโมโลภะโทสะโมหะเช่นเดียวกัน คือหมายความว่าใจเราไม่เลื่อมใสในสมณพราหมณ์ใน นักบวชทั้งหลายนะฮะหรือว่าคนยากจนขัดสนอนาถาทั้งหมดอะ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดจากความรักความเมตตาความศรัทธาความสงสารคือเป็นเหตุให้ทานเนี่ยมันตัวกระตุ้นมันเยอะ อาจจะเป็นความภักดีอาจจะเป็นความเคารพก็ได้นะเป็นเหตุให้ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือไม่มีความรู้สึกดีต่อคนอื่น แล้วก็มีความเสนีเสียดายในของทรัพย์สินเงินทองของตน สิ่งทั้งหมดนี้เป็นเขาเรียกว่าทานวัตถุนะ คือวัตถุที่เป็นเครื่องให้หรือวัตถุสำหรับให้เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันแห่งยุคสมัยตรงนั้นที่จริงกรอบ มันก็ยังอยู่ในแวดวงที่เราทำบุญทำกุศลกันอยู่ในปัจจุบัน ข้าวน้ำเสื้อผ้ายานพาหนะ คือแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นรูปของกิริยา ทีนี้เมื่อไม่สร้างกิริยาไอ้ปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากตัวกิริยามันก็ไม่เกิด ข้อนี้ ถ้าหากว่ามันเป็นไปแรง ตายไปแล้วก็จะบังเกิดในทุกขติวินิบาตนรกอสุรกายเช่นเดียวกันทีนี้ถ้าไม่มาก ก็ตายไปเกิดในภพชาติใดก็ตาม ก็จะกลายเป็นคนที่ มีโภคะน้อยคือยากจนขัดสนอนาถา มีปัญหาในสถานที่เกิดมีปัญหาในครอบครัวที่เกิดสกุลที่เกิดท้องถิ่นที่เกิด แล้วก็อาจจะกระทบถึงรูปร่างด้วย เพราะว่าคนตามปกติอย่างนี้แล้วเนี่ยรูปร่างไม่ดีนะ หรือคนสนีนี่รูปร่างจะไม่สวย อย่างที่ทรงแสดงไว้ในนิธิกันตสูตรที่ว่า สุวรรณตาคือความเป็นผู้มีผิวพรรณสวยงามสุสรตามีซุ้มเสียงไพเราะสุสันฐานังมีสวดทรงสมส่วนสุรูปตามีรูปงามเป็นต้นเนี่ย สัพพเมเตนะลัพภติคือทั้งหมดเนี่ยบุคคลได้ด้วยบุญญาณิธิขุมทรัพย์คือบุญ และบุญที่ทรงแสดงในพระสูตรนั้นเน้นไปที่ตัวทานนะฮะ ทานในรูปของการสงเคราะห์รูปของการอนุเคราะห์รูปของการบูชาก็ตามแต่สรุปว่าก็ก็ทรงเน้นไปที่ทาน เพราะเป็นการพรรณนาอานิสงส์ของทาน แต่ทีนี้ คนเหล่านี้ก็ตกลงว่า ประสบความทุกข์ทั้ง ชาติ ชาติที่เขาก่อนตายนะฮะก็ไม่มีพวกนะฮะพวกสนีเนี่ยพวกเนี้ย พวกที่ไม่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่นเนี่ยก็แสดงไม่มีพวก ก็โดดเดี่ยวตัวเอง ตายไปแล้วไปบังเกิดในทุกขติทีนี้ถ้าไม่ถึงทุกขติก็เกิดมาในสกุลยากจนขัดสนอนาถา ซึ่งก็ตรงนี้ก็เข้าไปสู่กระบวนการของกรรมแต่ว่าพูดระดับว่าไปเกิด ไปเกิดในสกุลที่ยากจนขัดสนอนาถาแต่ว่า อย่างที่บอกว่ากรรมของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่สามกรรมซ้อนกันอยู่ในชาติเดียวกัน เพราะกรรมพวกนี้อาจจะมามันมีกุศลกรรมอะไรในอดีตชาติก่อนๆโน้นมาตามมาให้ผล พลิกเป็น ก็เรียกมืดมาและสว่างไปก็ได้ หรือบางทีก็มีกรรมชั่ว ที่เขาทำไว้ในชาติก่อนหรือชาติก่อนๆเนี่ยตามมา ก็ทำให้เขามืดมาแล้วมืดไปก็ได้นะก็แล้วแต่นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชาติต่อไป แต่ว่าทำให้เกิดมาในสกุลที่ยากจนเนี่ยก็เพราะผลของการไม่ให้ทานมาในกาลก่อน คือในเรื่องเหล่านี้บางทีเนี่ยเราก็ มีตัวอย่างบุคคลใน ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา มีพระเถระรูปหนึ่งท่านเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร เกิดมายากจนขัดสนอนาถาคือไม่เคยกินอาหารอิ่มท้องเลย และจนถึงจุดหนึ่งก็เข้ามาบวชบวชก็อย่างอื่นท่านดีหมดอะประพฤติปฏิบัติดีหมดอะ แต่บิณฑบาตไม่ได้ บิณฑบาตได้ก็เรียกว่าไม่ไม่สามารถบรรเทาความหิวได้จนบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยยังยังบิณฑบาตแบบเดิมอยู่ จนวันหนึ่งท่านลาพระสารีบุตรเพื่อนิพพาน พระสารีบุตรก็เลยไปบิณฑบาตบิณฑบาตเองนะฮะแล้วก็มานั่งถือบาตรให้ท่านฉัน ท่านก็ไม่กล้าฉันนะอุปัชฌาย์นั่งถือให้เนี่ย ท่านบอกว่าฉันเถอะ ถ้าคุณถือเองมันก็ไม่มีอาหารอีกอ่ะ มันโดนบันดาลขนาดนั้นนะฮะ ขนาดว่าคนท่านเดินบิณฑบาตเนี่ยคนไม่เห็นท่าน แล้วก็ที่นี้คนที่เห็นที่ไปตักบาตรปรากฏว่าข้าวมันก็หายไป เล่นแรงขนาดนั้นนะฮะ ตกลงว่าท่านก็ได้อิ่มท้องมื้อเดียวแล้วก็นิพพาน นี่ก็ถือว่าอกุศลกรรมมันแรงมาก เพราะการให้ข้าวน้ำเป็นการให้กำลังการให้เสื้อผ้าเป็นการให้ผิวพรรณการให้ยานพาหนะเป็นการให้ความสุขการให้ประทีป เป็นการให้ดวงตาการให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่าง ตลอดถึงการให้ธรรมะนี่ชื่อว่าให้สิ่งที่เป็นอมตะ ทีนี้คนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตรงกันข้าม ก็หมายความว่า เป็นใครก็ตามนะฮะมีผู้ที่ยินดีในการให้ข้าวน้ำยานพาหนะดอกไม้เหมือนกันคือพูดว่า มีการให้มีการสงเคราะห์มีการบูชาคนอื่นสรุปว่าพื้นจิตเนี่ยมีความรู้สึกดีต่อคนอื่น เป็นภาษาง่ายๆนะฮะรู้สึกดีต่อคนอื่น เป็นผู้ใหญ่เราก็รู้สึกดีกับท่าน ท่านเดือดร้อนเราก็อยากจะ มีส่วนร่วมแบ่งเบาความทุกข์ของท่าน เด็กเราก็รู้สึกดีกับเขา คนขอทานเราก็รู้สึกดีกับเขาเราก็ สามารถที่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนได้ตลอด คือปัญหาเหล่านี้มันอยู่ที่พื้นนิสัยของคน คือมันติดมาโดยกำเนิด พวกนี้เป็นกรรมชรูปด้วยนะฮะหมายหมายความว่ากรรมที่สร้างรูปสร้างจิตวิญญาณของมนุษย์ให้มีพื้นเพจริตอัธยาศัยอย่างนั้น เพราะคนเหล่านี้เมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ย ก็จะบังเกิดในในสุคติโลกสวรรค์ เพราะอะไรเพราะกรรม เพราะกรรมที่เขาทรงใช้คำว่าอันเขาให้พรั่งพร้อมคือให้สมบูรณ์นะฮะสมาทานไว้อย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่ากุศลกรรมไม่แรงพอต่อการจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์คืออย่าลืมมาสมบัติมนุษย์กับสมบัติทิพย์นี่มันจะต่างกัน คือตัวเหตุมันจะต่างกัน ก็จะบังเกิดในหมู่มนุษย์ ในสกุลที่ มั่งคั่งสมบูรณ์โดยโภคสมบัติเป็นอันมาก และบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อบุคคลคนนั้นโดยเฉพาะอย่าง พระพุทธเจ้าของเราที่ท่านบอกว่าตอนวันประสูตินะมีขุมทองเกิดขึ้น สี่มุมเมืองของกรุงกบิลพัส แต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะต้องไปเอาเองจึงจะเป็นทองนะคนอื่นไปเอาไม่เป็นทอง อันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นบุญญาณิธิเป็นบุญพิเศษที่ท่านให้ทานมามากมายมหาศาลเหลือเกิน ก็เพื่อจะให้ท่านใช้เป็นเงินในการสถาปนาจักรวรรดินะคือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นเนี่ยพอพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปั๊บมันหายไปเลย ก็ เป็นเรื่องอะไรล่ะอจินไตยอีกแหละ เป็นกรรมวิปากวิสัย เป็นวิสัยของกรรมแล้วก็ผลของกรรม แล้วก็หาคำตอบไม่ได้ เหมือนคนคนที่เกิดมาในสกุลที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ตามปกติจะเหลิงได้ง่ายๆ ก็คิดว่าตัวเองสบายแล้วไม่ต้องไปทำบุญทำทานอะไรไม่ต้องไปสงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอะไร สมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่ากินของเก่า เป็นสำนวนที่ นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้กล่าวกับพระภิกษุรูปหนึ่ง คือพระภิกษุท่านไปบิณฑบาต ที่บ้านของพ่อสามีนางวิสาขาคือมีมีคารเศรษฐี พระเดินมาบิณฑบาตเนี่ยท่านก้มหน้ามายอมดูเลย นางวิสาขาก็ ไม่ต้องการที่จะพูด แต่ก็บอกว่าขอพระคุณเจ้านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิด คุณพ่อดิฉันกำลังกินของเก่า คือกินบุญเก่านะฮะ ทีนี้บุญเก่าเนี่ยถ้าไม่สร้างบุญใหม่ ในสุดมันก็หมดบุญ ถ้าเราเทียบบุญเก่าเทียบสั้นๆง่ายๆนะ เพราะบุญเก่าที่นำเรามาเกิดในสกุลที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าเราขาดปัญญาขาดความฉลาดขาดความรอบคอบในการบริหารจัดการกับทรัพย์สิน ทรัพย์สินเหล่านั้นก็เสื่อมไปได้ก็เป็นคนประเภทที่เรียกว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปได้ เราก็มีตัวอย่างให้เห็นบุคคลเหล่านี้อยู่ ซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่มันเป็นปัจจุบันกรรม แต่ก็บางอย่างมันก็เป็นอิทธิพลของอดีตกรรม ที่เข้ามา ก็ไม่รู้มาเบียนบ้างมาตัดรอนบ้างมาฆ่าบ้าง ก็ตามสมควรแก่กรณี ทีนี้คนประเภทต่อไปที่เรียกว่า เกิดมา ในสกุลสูงหรือสกุลต่ำนะฮะสกุลสูงกับสกุลต่ำ ก็ทรงแสดงด้วยโครงสร้างเดียวกันว่า บุคคลเหล่านั้นจะเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามนะใครก็ตาม เป็นคนที่กระด้างเย่อหยิ่งไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่ควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือ ไม่บูชาคนที่ควรบูชาต้องฟังลองสังเกตนะตรงนี้ใจแต่ต้องอ่อนโยนมากเลย คือหมายความว่า นอกจากว่ามีความรู้สึกดีต่อบุคคลเหล่านั้นแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ารู้ที่สูงที่ต่ำสังคมเรามันมีวุฒบุคคลอยู่สามกลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งก็คือวัยวุฒิคือผู้ที่เจริญโดยวัย มีอายุเหนือกว่าเรา เราจะต้องให้ความเคารพนับถือแก่ท่านเหล่านั้นตามสมควรแก่ฐานะ คนหนึ่งเป็นชาติวุฒิคือชาติสกุลสูง แม้เราจะอยู่ในยุคประชาธิปไตยหรือพัฒนาไปยังไงก็ตามนะ ก็มีคนที่อยู่ในสกุลสูง สูงทางเศรษฐกิจสูงทางสังคมสูงทาง เป็นราชสกุลอะไรต่ออะไรก็ตามนะฮะเขาก็เหนือกว่า แต่ก็ต้องให้เกียรติยกย่องเขาตามสมควรแก่สถานะ วันก่อนในสังเกต ตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะแก่ นักแพทย์รู้สึกจะเป็นแพทย์สี่ท่านด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์เป็นแพทย์ ก็ดูวิธีการของคนที่มาจากอังกฤษเนี่ย มันเกิดรู้สึกก็เป็นเซอร์นะฮะก็เป็นเป็นตำแหน่งขุนนางผู้ใหญ่ คือลักษณะเราเห็นชัดเจนนะว่า มันผ่านระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีในราชวังมา กิริยาท่าทางเนี่ย ก็แสดงเรื่องความได้รับการฝึกปรืออบรมมาในเรื่องเหล่านี้ มันก็เห็นความแตกต่าง เพราะการการแสดงความรู้สึกในลักษณะนี้ เราก็ต้องให้ความเคารพแก่ท่านที่เจริญโดยวัยเจริญโดยชาติได้เจริญด้วยคุณธรรมความดี อย่างเช่นในวงการของ พุทธบริษัทเรา อย่างสามเณรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่แน่นะ คือท่านอยู่ในศีลมากกว่าชาวบ้านทั่วไป ทีนี้ถ้าหากว่า เรายอมรับนับถือท่าน แล้วก็ปฏิบัติตามเหมาะตามควรแก่สถานะ มันเป็นการลดมานะในความกระด้าง และเป็นการเคารพต่อบุคคลที่ควรเคารพเป็นการบูชาต่อคนที่ควรบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราจะเห็นว่า ลักษณะกระด้างก็ดีเย่อหยิ่งก็ดี มันมันมันลดลงไป กิเลสประเภทมานะนี่เป็นกิเลสที่อาการหนักนะ คือถ้าเรามองถึงประวัติศาสตร์ ของราชวงศ์สักยะของพระพุทธเจ้าเองนะ ในปีที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนมพรรษาแปดสิบ เราคงจะต้นต้นปีหรืออาจจะปลายเจ็ดสิบเก้าอะไรก็ตาม โดยมานะความถือตัว ของราชวงศ์สักยะเนี่ยเป็นเหตุให้ กองทัพของพระเจ้าวิทูธภะซึ่งที่จริงแล้วก็เป็นลูกหลานนะ เป็นลูกหลานราชวงศ์สักยะแต่ว่าราชวงศ์สักยะเขาไม่ยอมรับ ไปแสดงการดูหมิ่นเพราะว่าแม่เนี่ยมันสืบเชื้อสายมาจากนางทาสี เอาขนาดว่าพระพุทธเจ้าทรงแก้ปัญหาคนเราอื่นในเรื่องเหล่านี้ได้เยอะ แม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็เคยมีพระราชธิดาก็มีปัญหาในด้านความรู้สึกเหมือนกันพระเจ้าก็ทรงอธิบายชี้แจงให้เห็นผล แต่พระราชวงศ์สักยะนี่ไม่เบานะเรื่องเหล่านี้ ก็ในที่สุดก็ถูก บาดเจ็บล้มตายไปเป็นอย่างมาก ถูกกองทัพของพระเจ้าวิทูธภะยกมา ทำลาย แต่ก็ไม่ใช่หมดหรอก เพียงแต่ว่าถ้าเรามองให้ดีว่าถ้าท่านเหล่านั้นไม่มานะกระด้างถือตัวมากเกินไป ปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ควรจะเกิด หรือแม้แต่ถ้าเราดูภูมิหลังของพวกยิวกับพวกเยอรมันนะแต่พวกฮิตเลอร์ ก็จะเห็นว่าที่จริงมันก็คือการดูหมิ่นในชาติพันธุ์ในเผ่าพันธุ์กันเลย คือพวกเยอรมันถือตัวเองมาเป็นอารยัน หมายความเชื้อสายเดียวกับพระเจ้า แล้วก็ถือพวกอิสราเอลพวกยิวเป็นพวกเร่ร่อน แล้วก็ดูหมิ่นในด้านชาติพันธุ์กัน ดูหมิ่นกันจนมีความรู้สึกคล้ายๆไม่ใช่คนนะบางยุคบางสมัยเนี่ย มันมองคนอื่นใช่คนนะไม่ใช่คน อย่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองฮิตเลอร์กระทำต่อพวกชาวยิวเนี่ยเราจะเห็นชัดว่ามันมองไม่ใช่คน นั่นก็คือดูหมิ่นคนอื่นแรง จนทำเขาเยี่ยงกว่าสัตว์เดรัจฉานคือรุนแรงกว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับไป แล้วก็เป็นตราบาปที่คาแผ่นดินอย่างเงี้ย อีกกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์ตรงนี้มันอยู่ก็มันอย่างเงี้ย ลูกหลานก็ชนชาติยิวก็ต้องศึกษาต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะผูกใจเจ็บไปไปเรื่อยๆ ปัญหาเรื่องความกระด้างความถือตัวความเย่อหยิ่งเนี่ย มันก็เป็นปัญหา แต่ท่านลองสังเกตว่า แม้ในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมันไปสะท้อนบุคลิกของตัวละครในแต่ละตัวอย่างองคตเนี่ยก็ชักจะถือตัวมาก ถึงแม้แต่พาลีเนี่ยถือตัวมาก แต่ทำงานแล้วบางทีก็เสียงานไปเลย ก็ส่งไปให้สื่อสาร เป็นราชทูตสื่อสารเนี่ยไปเผาเมืองเขา มันก็ยุ่งกันหมดเลย เพราะงั้นไอ้แนวตรงนี้ถ้าหากว่ามันไม่ลดวาระสอง อย่างสมมติว่าพาลีเนี่ยพาลีเนี่ย พระรามบอกว่ายังไงเธอก็ไปให้สัตย์ปฏิญาณไปแล้วก็ให้ศรมัน กินเลือดสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อจะแก้เคล็ดเฉยๆไม่ยอม ไม่ยอมตาย ตายมันก็ตายโดยความอัปยศ ตายที่มีตราบาปอยู่ เพราะฉะนั้นคนคนเหล่านี้เนี่ย ตายไปแล้วก็บังเกิดในทุกขติถ้าแรงนะบังเกิดในทุกขติวินิบาตนรกอสุรกายแต่ที่ถ้าไม่แรงเนี่ย ถ้าแรงก็เกิดมาในสกุลต่ำสกุลที่คนยากจนขัดสนอนาถากำพร้าหาที่พึ่งไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่านั้นเป็นชนกกรรมนะพูดในกรณีชนกกรรม เพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงด้วยด้วยกรรมปัจจุบันได้ เพียงแต่ว่าเรา ถ้าเรายอมรับในกฎของกรรม ก็ไม่ต้องไปริษยาคนที่เขาเกิดมาในสกุลสูงเกิดมาในสกุลที่ร่ำรวย เกิดมารูปร่างดีอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องไปริษยา เพราะแต่ละคนกำลังเสวยผลกรรมของตน อย่างคำพูดที่พระปตาจาราเถรีภิกษุณีเนี่ยท่านกล่าวไว้ ท่านบอกว่า คนแต่ละคนเนี่ยเข้ามาสู่โลกนี้ด้วยกรรมของตนก็อยู่ในโลกนี้ด้วยกรรมของตนก็จากโลกนี้ไปด้วยกรรมของตน ก็แสดงเห็นว่าโดยเฉพาะโลกนี้เนี่ยเราแปรผันได้ เราเกิดในสกุลต่ำเราก็พัฒนาสกุลเราขึ้นไปได้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยว่าคนสกุลใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลย ที่โดดเด่นมาทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคมทางการศึกษาทางด้านต่างๆเนี่ย สำนวนสมัยโบราณก็เรียกว่าไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเลย นะนี่นี่ก็โผล่ขึ้นมาสกุลธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็ทำให้เห็นกฎความจริงอีกกฎหนึ่ง คือท่านแสดงเอาไว้นะฮะลูกคนจนคนแค้นแสนจะคิดอาจแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐีลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธี เหตุนี้ไม่ควรดูดูหมิ่นกัน นั้นแสดงมันเป็นความแตกต่างโดยกำเนิดนี่มันเปลี่ยนแปลงได้โดยปัจจุบันกรรม แต่นี่คนอีกพวกหนึ่งเนี่ยคือตรงกันข้าม เป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง ยอมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับให้อาสนะอะไรต่ออะไรนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อคนที่ควรแก่สถานะเหล่านั้น เมื่อตายไปแล้วเนี่ยด้วยจิตใจที่ไม่กระด้างมีสัมมาคารวะก็จะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์แต่ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงโลกสวรรค์ ก็จะบังเกิด เป็นมนุษย์หน้าที่ใดๆในภายหลังก็จะเกิดในสกุลสูง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผลมาจาก สัมมาคารวะหรือมานะคือความกระด้างความถือตัวที่ตกแต่งภพชาติของบุคคลให้ มีความยิ่งหย่อนแตกต่างกัน ลักษณะเหล่านี้เราก็ไม่ต้องมองมองอื่นไกลแล้วฮะอย่างที่คติไทยก็บอกว่าเป็นผู้น้อยคอยก้มประนมกรเหนื่อยไปก่อนจึงสบายเมื่อปลายมือ ทีนี้ตรงนี้มันก็กลายเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีพวกเสแสร้งพวกมารยาทั้งหลายเนี่ย มันก็สร้าง ไอ้เงื่อนไขต่างๆขึ้นให้เขาหลงทางได้ มีสัมมาคารวะประจบประแจงบีบบีบนวดนวดผู้หลักผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆก็เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่ว่าความรู้ความสามารถฝีมือไม่ได้พัฒนาขึ้นไปก็กลายเป็นขยะของสังคม กลายเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นการเสนอแต่ว่าแนวความคิดการมองเนี่ยมันก็เหมือนวัสการพรามอง อปหานิยธรรมวัชชีอปหานิยธรรมนั่นเอง นั่นก็เป็นสัจธรรมแต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าจุดอ่อนก็เห็นจุดจุดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่าเอออย่างนี้มันมันมนุษย์เนี่ยมันเสแสร้งได้นะฮะ เสแสร้งได้มายาได้โอ้อวดเอาได้ก็ทำเอาได้จริงๆไม่ได้ความสุจริตอ่ะ ผู้ต่อหน้ามาพรับรับหลังตะโกปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรต่ออะไรในมือถือสากปากถือศีล บางทีมันก็กลายเป็น คนที่ประสบความเจริญก้าวหน้าได้นะ เพราะอะไรเพราะว่า อย่าลืมว่า ไอ้กิเลสมายาเนี่ยบางทีก็จับทางไม่ออกเหมือนกัน กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรบางทีอาจจะสายเสียแล้วก็ได้ แต่ว่ากฎของกรรมมันจะเป็นกฎของกรรมอย่างนี้ เพียงแต่ว่ามนุษย์ไปสัมผัสมันด้วยปัญญาหรือด้วย ความโง่เขลาก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี